พี่เป็นอะไรหรือเปล่าครับดูหน้าตาไม่ค่อยดีเลย อืมพี่รู้สึก เจ็บคอแล้วก็มีน้ำมูกด้วยสงสัยจะไม่สบายหรือว่าพี่จะเป็นแป๊บนึงนะครับพี่เดี๋ยวผมช่วยพี่เอง ฮัลโหลใช่ครับ ใช่ครับ
อ่าคุณที่โทรเรียกรถพยาบาลใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อ้าว หลานเองเหรอเป็นอะไรหรือเปล่าอ่ะ
คุณลุงครับเพื่อนของผมไม่สบายได้โปรดรักษาเพื่อนผมด้วยนะครับ
ได้เลยเดี๋ยวลุงจะรับเคสนี้เองนะ
ขอบคุณนะ <coughs> ทำใจดีๆไว้นะครับพี่
ขอให้แน่นๆนะ เดี๋ยวฉันจะรีบพาเธอไปที่โรงพยาบาล
แต่โรงพยาบาล มันเลยมาแล้วนะคะ
พามาที่คลินิกของฉันแหละดีสุดแล้ว รับรองหาย โอเคเรียบร้อย ทีนี้ก็ขึ้นไปรักษาที่ชั้นสองนะ
ฝากด้วยนะครับคุณลุง
อ้าวกรอกเอกสารตรงนี้
เอ่อกรอกอะไรบ้างอะคะ
ทะเบียนบ้านบัตรประชาชนแล้วก็ที่อยู่
พี่ครับเดี๋ยวผมช่วยกรอกเองครับพี่ไปนอนที่โรงพยาบาลนอนที่เตียงเลยนะครับ ขอบคุณนะ
เชิญทางด้านนี้เลยครับ
ค่ะ เฮ้ยตกใจหมด พี่ครับผมเตรียมที่นอนให้พี่แล้วนอนตรงนี้เลยครับ ขอบคุณนะ พี่ทำใจให้ดีนะครับ ผมจะทำการรักษาพี่เองเดี๋ยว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 ก่อนเดี๋ยวก่อนอะไรอะ
เริ่มได้ดีมากเลยหลานรัก
ไม่ คนไข้คนต่อไปเชิญค่ะ เฮ้ย ตกใจหมดเลยอะนึกว่า จะตุยซะแล้วนี่มันกี่โมงแล้วอะ โอ้ย
ช่วยด้วย พี่คะ ฉันว่าเราควรเปลี่ยนโรงพยาบาล คนไข้คนต่อไปเชิญค่ะ พี่คะจะดีเหรอคะช่วยด้วย
ก็เวลาที่เราไม่สบายทุกคนเราก็ต้องมาหาหมอถูกปะ
แต่ว่าที่โรงพยาบาลแห่งนี้มันไม่โอเคนะคะทุกคนต่างวิ่งหนีแต่มีแต่เราเนี่ยที่เข้ามา ดูสิคะโอ้โหทางไปหาหมอทำไมมันถึงได้ลำบากแสนเข็ญขนาดนี้ล่ะคะพี่
พี่เองก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะทุกคนแต่ว่าที่นี่เขาบอกว่าการรักษาดีมากๆเลยนะ แล้วคุณหมอที่นี่ก็คือแบบเก่งมากอะทุกคนแต่สภาพทางเดินคือไม่ไหวแล้วนะ อ้าวน้องคนนั้นหายไปไหนแล้วน้องจ๋า
พี่คะ
โอ้โหตกใจหมดเลยนะ แม่จ๋า อ้าวเฮ้ยทุกคนการจะเดินทางไปรักษาคือมันลำบากยากเข็นมากๆเลยนะคะแต่มันไม่ยากเกินไปสำหรับพี่หรอกดูนี่นะทุกคนดูดูให้ดีดูให้ดี นี่เจ้านายมาอยู่บนสวรรค์แล้วใช่ไหม ไม่ใช่หรอก ตอนนี้เราก็ออกเดินทางมาได้ครึ่งทางแล้วนะคะทุกคน แต่พี่ชอบแบบนี้มากๆเลยนะ พี่มีความรู้สึกว่ามันได้อารมณ์สุดๆไปเลยทุกคนดูน้ำเขียวตรงนี้ดิ แบบว่า ไอ้ที่เราเหยียบอยู่มันคืออะไรใครรู้บ้างคะถ้าเกิดว่าใครรู้ว่าอันที่พี่เหยียบอยู่ตอนนี้คืออะไรเม้นบอกพี่ที่ด้านล่างใต้คลิปทีนะคะ พี่คิดว่ามันน่าจะเป็นก้อนหิน ไม่ใช่หรอกมั้ง มันน่าจะเป็นเหมือนที่พี่คิดนะทุกคนเส้นหยึกๆหยักๆแบบนี้นะคะ แล้วน้ำสีเขียวแบบนี้เหมือนเอามาแช่เอาไว้ เพื่อทำการทดลองอะไรบางอย่างแน่ๆเลย เนี่ยทุกคนมันเหมือนมากเหมือนอะไร สมองเหมียวเหรอเออจะว่าไปมันก็เหมือนสมองมนุษย์เหมือนกันนะทุกคน ดูดิ มันมีลูกเล่นโดยการผุบๆโผล่ๆด้วยนะหรือจะเป็นสมองเต่าไม่น่าใช่ไม่น่าใช่ โอเคเดี๋ยวเราจะเดินหน้ากันต่อไปเฮ้ยมันเริ่มจมโอเคเดินต่อไปทุกคน อุ้ย เผลอไม่ได้เลยนะคะ การทดลองที่นี่เนี่ยมันแปลกๆนะพี่ว่า มันดูหลอนเกินไปตรงนี้มันมีปุ่มให้กดด้วย เดี๋ยวเราจะเดินไปดูกันนะคะ มาดูกันว่าข้างหน้ามันจะมีอะไรนะ โอ้ยแล้วจะกลับไปยังไงอะทางตรงนี้มันปั๊มไม่ได้ตรงนี้มันเป็นปุ่มให้กดเพื่อทำการเปิดประตูที่อยู่ตรงด้านนู้นทุกคน เราจะต้องเดินทางกลับไปแบบนี้นะคะ จากนั้นเราก็จะเข้ามาที่ประตูที่ถูกเปิด เตียงคนไข้เพียบเลยนะ บรรยากาศคือแบบว่า หลอนมากทุกคนทุกคนสามารถปิดเสียงเพลงได้นะคะ แล้วก็เหลือแต่เสียงเอฟเฟกต์เอาไว้ เดี๋ยวเราจะทำการไต่เตียงไปเรื่อยๆแบบนี้ค่ะ โอเค ถึงแล้ว เขาบอกให้เรากระโดดลงไป
ได้เวลารักษาจ้า
โอ้ my god ทุกคนเราเจอกับคุณพยาบาลสุดโฉดเราจะต้องทำการกดปุ่มทั้งหมดแบบนี้แล้วก็ต้องกดให้ครบ
เออจะรอดไหม จะไปไหนล่ะจ๊ะได้เวลารักษาแล้วนะคุณหมอรออยู่ที่ห้องหนึ่งเก้าหนึ่งแล้วนะจ๊ะ
โอเคทุกคนเราต้องรีบหลบมาตรงนี้ก่อนโอ้ยเกือบขิดนะคะทุกคน โชคดีที่เราเก่งพอค่ะทุกคนโอเค ตอนนี้นะคะก็มาอยู่จุดสุดท้ายแล้วเราจะต้องจัดการกับคุณพยาบาลอ้วนตุ๊คนนี้ แล้วดูแขนขาของคุณพยาบาลดิ เหมือนนางทำการทดลองอะไรบางอย่าง เราจะต้องทำการจัดการคุณพยาบาลคนนี้ให้ได้นะคะ วิธีการเล่นในตอนนี้ เราจะต้องหลบไอ้ปุ่มสีแดงๆเห็นป่ะทุกคน ที่พื้นมันจะมีวงแดงๆนะ เราจะต้องหลบให้ทันค่ะ แล้วก็ยิงรัวๆแบบนี้ไปเลย อ๋อเราก็เก่งเหมือนกันนะเนี่ย <laughs> ดูดิ เห็นป่ะ ยืนแบบนี้ยังไงก็ชนะค่ะ และในที่สุดเราก็เอาชนะคุณพยาบาลได้ แล้วสรุปเจ้านายได้รักษามะ เออ จริงๆก็ยังไม่ได้หาหมอเลยนะทุกคน แต่ไม่เป็นไรหรอก เดี๋ยวก็คงหายดีเองแหละ มันใช่หรอ แต่ตอนนี้ที่พี่สนใจก็คือ ที่อยู่ด้านหลังพี่ค่ะทุกคน ทุกคนเห็นไหมว่ามันคืออะไร มันเป็นประตูไปสู่แมปถัดไปเว้ย แล้วดูดิ อลังการเวอร์วัง ขอเข้าไปดูแป๊บนึงนะ แป๊บนึง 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 โอ้โห ทุกคน ตอนนี้นะคะ ตรงด้านนี้ก็มีขุมสมบัติเต็มไปหมดเลย แล้วเข้าไปขนกันดีกว่า รวยเละ
กล้าดียังไงถึงได้มายุ่งกับสมบัติของฉัน เธอคิดว่าสามารถขโมยทองของฉันและหนีรอดไปได้เหรอ
ขอโทษค่ะ หนูไม่ได้ตั้งใจ
ไม่ได้ตั้งใจเหรอ ทุกคนก็พูดแบบนี้หมด
และพวกเราก็ถูกขังอยู่ที่นี่ตลอดกาล
ไม่